สูตรนี้เฮ็ดง่ายแฮง ไผเฮ็ดบ่เป็นหรือเฮ็ดเป็นแต่มีขั้นตอนยุ่งยาก เบิ่งคลิปนี้เลย
สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่กูสู่คน
อยู่เฮือนสาวหล่าสิขุดหนองน้ำไว้หน้าเฮือนเลย
ตื่นขึ้นมายามเช้าเปิดประตูเฮือนออกมากะสิพ้อกับหนองน้ำบรรยากาศแสนดี
ช่วงนี้หน้าฝนผักบุ้งเกิดเต็มหนองอยู่ข้างเฮือนเลย
สาวหล่าก็เลยเก็บเอาแต่ยอดมันไปไว้ทะลวกกินกับน้ำยาข้าวปุ้นแซ่บๆเลยโครงไก่ออกมาจากซองฟิตที่อัดแข็งไว้ประมาณสิบปีที่แล้วมาแช่น้ำเลย
เอา พอหม้อเฮาเดือดฟดบุบบุบแล้วเอาข่าลงไปตามด้วยน้ำปลาแดกแซ่บนัว โครงไก่ที่อัดฟิตไว้ตั้งแต่สิบปีที่แล้วก็เริ่มละลาย แล้วเอามาใส่หม้อลงไปเลย เอากระหยิงมาล้าง ห้วย เบิ่งคักๆแล้วมันบ่แม่นกะหยิงเด้นี่ มันเป็นกระชายพี่น้อง ซื้อมาสองถุงถุงละสิบบาท เอามาล้างน้ำ หุหุถูถูให้ขี้ดินที่ติดมากับกระชายหลุดออกจนสะอาด จากนั้นเอาใส่ถุงเอาไปเก็บในตู้เย็น เอาบ่แม่นแล้วสิเอามาเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นสิเอาไปเก็บแนวใด ขั้นตอนนี้เฮาสิใช้สากมาทุบกระชายให้บุบบุบให้มันแหลกพอประมาณ สูตรสาวหล่ามื้อนี้สิมาพาพี่น้องเฮ็ดแบบฉบับง่ายๆสไตล์แบบสาวหล่า จากนั้นเอาหอมแดงมาแกะปอกเปลือกถุงนี้ซื้อมาซาวบาท ใส่จักสี่หัวกับพอ
ใส่หลายบ่ได้มันเปลือง
เฮากะสิเฮ็ดคือเดียวกับกระชายเลย เอาหอมแดงใส่ถุงแล้วก็มาทุบให้มันบุบพอประมาณ เอาไปเทลงในหม้อ เอาพริกแดงมาซอยเพิ่มความเผ็ดแล้วก็เพิ่มสีสัน เฮาสิบ่ได้เอาเครื่องแกงทั้งเบิดไปต้มและตักมาตำแบบนั้นคือมันฮ้อนมันยุ่งยากหลายขั้นตอน ของเฮาสิใช้สูตรนี้ไปเลย น้ำยาข้าวปุ้นเฮามื้อนี้สิเฮ็ดแบบข้นๆใส่ปลาทูสี่โตเอาใส่ถุงไปเวฟให้มันฮ้อนจักหน่อยไผพึ่งซื้อมาบ่ทันได้เอาเข้าตู้เย็นสามารถแกะเนื้อปลาทูได้เลยโดยบ่ต้องไปเวฟคือเฮา
ถ้าไผ
ของเฮาแช่ตู้เย็นไว้ตั้งแต่เมื่อวานก็เลยต้องเอาไปเวฟก่อน
เฮา
เพราะถ้ามันเย็นมันสิแกะยาก ทำการเลาะก้างปลาทูออกโดยมีซ้อนเป็นอุปกรณ์เป็นโตซอย ปลาทูก้างกะสิบ่หลายละกะการเลาะกะสิง่ายแฮงเพราะว่าบ่ค่อยมีก้างน้อยหลายปานใด เหมาะกับการเอามาเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นหลายที่สุดเลยที่สำคัญบ่คาวนำ เอาปลาทูมาสับเป็นชิ้นน้อยๆหรือผู้ใดสิเอามือบี้ก็ได้ ขั้นตอนนี้เฮาสิบ่ได้เอาปลาทูไปปั่น เพราะถ้าเฮาปั่นมันสิละเอียดโพด พริกแกงเฮาสิบ่ได้ตำเอง เฮาซื้อมาจากตลาด เจ้านี้เพิ่นสิเฮ็ดสดใหม่ทุกมื้อเลย ซื้อมาซาวบาทเฮาก็สิใส่บ่เบิด ใส่ผงชูรสลงไป น้ำตาลจักหน่อย แล้วก็ใส่หัวหอมลงไปสิได้เปื่อยๆแซ่บๆ ช่วงตั้งหม้อไว้เฮาก็สิไปเก็บบักพริกอ่อน คือเก่า บีบหน่วยใดก็มีแต่หน่วยแข็งๆ มันคือบ่อ่อนสมชื่อ
ปลูก
ไว้บ่มีโอกาสได้แดงได้สุกจักเทื่อ เอามากินก่อนตลอดน้ำเดือดๆ
ต้ม
เอาผักบุ้งที่เก็บมาลิใบแก่ออก เอาแต่ยอดลงไปลวกน็อกน้ำเย็นตามต่อด้วยผักก้านจอง
ตาม
เอาลงไปลวกสวดหม้อโมโกกไข่แน่ตั้งแต่มันยุบลง เอาไปน็อกน้ำเย็นคือเดียวกันกับผักบุ้งเพื่อเพิ่มความเขียวสด ใส่ลูกชิ้นปลาแบบก้อนน้อย เอามาล้างน้ำให้สะอาดให้เมือกคาวมันออก และที่สำคัญ เวลาเฮากินมันจั่งบ่มีรสเปรี้ยวนี้สาวหล่าสิบอกว่ากลิ่นหอมแฮงเตะดังอยู่ทวนทวน
ตอน
อยากกินแล้วพี่น้องเอ๋ยอดใจแทบบ่อยู่
สุกได้ที่
เอาต้นหอมลงไปในหม้อ
จัดแจงเรียงผักใส่ถาด
ผักมื้อนี้เฮาหลายแฮงบ่ว่าสิเป็นผักข่าผักชีลาว
หลาย
บักแข้ง บักเขือ ผักอีตู่ กะหล่ำซอย ถั่วฝักยาวซอย การกินข้าวปุ้นให้แซ่บ
รส
ชาติน้ำยาแซ่บอย่างเดียวบ่พอ ผักกับเครื่องเคียงต้องหลาย เมนูนี้สาวหล่าเฮ็ดกินยามใดกินบ่ต่ำกว่าหนึ่งจานแน่นอน
ช่วงที่ตักน้ำยาลงถ้วยอยู่นี่ อืนน้ำลายนำเอียกเอียก เพราะว่ากลิ่นมันหอมยั่วยวนใจแฮง
ผักก้านจองกับผักบุ้งลวกไว้กับบักแตงใส่ถาดบ่ได้เลยมันล้นแล้ว
ในที่สุดเวลาที่รอคอยก็มาถึง
เข้าสู่กระบวนการสิได้กินลิ้มรสความแซ่บกันแล้วข้าวปุ้นสองถึงสามติ้วใส่ผักที่เฮามักลงไปปริมาณตามใจชอบ
ใส่
อันนี้คือกินคนเดียว เฮ็ดแนวใดจั่งสิเหลือมากินซอยเดียวทะแหมพี่น้อง ใส่น้ำยาลงไปแบบจุกตามด้วยบักแข้งโรยหน้าเพิ่มสีสัน
จุก
ว้าว คำแรกขอจัดข้าวปุ้นจักติ้วหนึ่งไปเลยใส่กับผักก้านจองยัดเข้าปากคำใหญ่ๆโซยเข้าไปต้องการความเผ็ดถึงใจกัดบักพริกหน่วยเข้าไปเลยหน่วยหนึ่งคำที่สองตามมาติดติดโซยข้าวปุ้นเข้าไปพูดเข้าปากแบบรัวๆแต่อย่าออกดังกับพอแซ่บบักคักเลยกินคำใดคือฟินสุดๆ
ต้อง คำ สูด ว่า
คำที่สามบ่รอช้าเอาผักขามาเด็ดเอาส่วนยอด ปุ้มให้พอดีคำ ต้วยเอาข้าวปุ้น
ขึ้นไปยัดใส่ปากคำใหญ่ๆ สิบอกว่าคำนี้แซ่บแฮง ได้รสชาติของผักขาเข้ากันปานแต่งไว้ ปากกะทำงานในการหย่ำ มือกะซอยในการจับ เอาผักบุ้งม้วนๆ ต้วยใส่ปากหย่ำตามลงไป มือสาวต่อไปที่ผักก้านจอง ต้วยใส่ข้าวปุ้น ปุ้มเข้าปาก แซ่บแฮงอีหลี สายตาเหลือบไปเห็นผักอีตู่คำใหญ่ๆ มาต้วยใส่ข้าวปุ้น หยุมเอาหยุมเอา บ่ถืกตอนกะหยุมใหม่ มูมเข้าปาก ยัดให้มันหลม อ้าใหญ่ๆ มูมเข้าไป คำนี้คือแซ่บหลาย แซ่บแบบคักๆ กันไปเลย กินแล้วต้องหลับตากิน เพราะมันฟินแฮง ขอบอกเมนูนี้เด็ดอีหลีจ้า